ราตรีสวัสดิ์หรืออาจจะไม่สวัสดิ์สำหรับคุณก็ได้ ใครจะรู้ คืนนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปในความมืดมิด ที่ซึ่งความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญ เรื่องมีอยู่ว่า ตึกเก่าแก่หลังหนึ่ง ใจกลางเมืองที่วุ่นวาย กลับมีเรื่องราวเล่าขานถึงความน่ากลัวที่แฝงเร้น ชั้นดาดฟ้าที่ควรจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ กลับมีห้องใต้ดินลับซ่อนอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาทำไม หรือใครเป็นคนสร้าง แต่ที่แน่ ๆ คือมันถูกเฝ้าอยู่ คุณอาจจะคิดว่า ผีเฝ้าสถานที่ก็คงเป็นผีแก่ๆน่าเบื่อ แต่นี่ไม่ใช่ผีธรรมดา มันคือวิญญาณที่บิดเบี้ยว โกรธแค้น จ้องมองผู้ที่กล้าก้าวเข้าไปใกล้ห้องใต้ดินนั้น เรื่องเล่าว่ากันว่า ใครที่บังอาจเปิดประตูเข้าไป จะได้พบกับ บางสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะรับได้ คืนหนึ่ง มีเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งท้าทายกันให้เข้าไปในห้องใต้ดินนั้น พวกเขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า จนกระทั่งพวกเขาได้กลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนแทบสำลัก กลิ่นที่บอกว่าความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม และเมื่อพวกเขาเปิดประตู สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ ไม่ใช่แค่ความมืด แต่เป็นความว่างเปล่า ว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ว่างเปล่าที่พร้อมจะกลืนกินวิญญาณ หลังจากคืนนั้นไม่มีใครได้ข่าวของเด็กหนุ่มกลุ่มนั้นอีกเลย ไม่มีใครกล้าขึ้นไปบนดาดฟ้าอีกเลย ยกเว้น ผีเฝ้าสถานที่ที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม จ้องมอง รอคอย ผู้เคราะห์ร้ายรายต่อไป คุณคิดว่าคุณปลอดภัยเหรอ คุณแน่ใจเหรอว่าไม่มีห้องใต้ดินซ่อนอยู่ในที่ที่คุณอยู่ จำไว้ บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็น แต่เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น และกำลังจ้องมองคุณอยู่ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า เพราะยังมีอีกหลายเรื่องราวที่รอให้คุณค้นพบ และหวาดผวาไปกับมัน